ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ในครั้งนี้นะคะในงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด นะคะ เราก็มีการมอบรางวัลในทุกๆปีเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีการมอบรางวัล Japan Expo Award ให้กับบุคคลในวงการนะคะสำหรับที่สร้างชื่อเสียงและมาสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ในครั้งนี้ในปีนี้นะคะเรามีการเพิ่มในส่วนของรางวัลอีกหนึ่งรางวัลขึ้นมานะคะ โดยทาง จี-ยู Creative เองก็ได้ร่วมกับทาง Tellscore นะคะ ก็โดยที่เราสร้างรางวัลอีกหนึ่งรางวัลขึ้นมาภายใต้ชื่อ Japan Expo Influencer Award นะคะ ให้พี่ปูเล่านิดหนึ่งว่า
อืมได้เลยค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณเกิร์ลนะคะ ก็เรียกว่า Tellscore เราเหมือนกับได้รับการเปิดโอกาสเนาะในแง่ของการมาช่วยเอ่อรังสรรค์นะคะ หรือว่า curate รางวัลนะคะทีนี้เราก็เลยมีการคัดเลือกเฟ้นเลือกน้องๆนะคะสำหรับ Tellscore เนี่ยแน่นอนว่า Influencer เนี่ยไม่ใช่แค่หยุดอยู่แค่คำว่า Creator นะคะ ก็ยังเปิดโอกาสได้อีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องตู่ Soundist นะคะ หลาย ๆ คนก็คงรู้จักนะคะ จากช่องที่เริ่มจากการ makeup นะคะ แล้วก็ inspire นะคะ ไปทาง makeup อนิเมะแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะคะ หรือว่าคุณทอฟฟี่นะคะ จากช่อง Toffee เป็นตุ๊ดซ่อนคอมนะคะ มีทั้งเรื่องของเอ่อ tech เรื่องของ ไอ ที เรื่องของคอมเรื่องของเกม casting นะคะ เจ้าตัวขออธิบายได้ดีกว่า แล้วก็อีกหลาย ๆ รางวัลมากจะเห็นเป็นตัวอย่างค่ะ
ค่ะ
อย่างเกณฑ์การคัดเลือกของแต่ละรางวัล
ค่ะ ในส่วนของหลักเกณฑ์นะคะ จริงๆแล้วในปีนี้เนี่ยเราเองเราพยายามจะเลือกเราก็จะมีคณะกรรมการที่อยู่กันภายในนะคะ ที่จะมาคัดสรรว่าจริงๆแล้วบุคคลที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในสายเอ่อญี่ปุ่นเอ่อตรงๆเลยจะมีใครบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วในกลุ่มที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สำหรับญี่ปุ่นโดยตรงเนี่ยเราต้องยอมรับว่ายังมีอยู่จำนวนจำกัดนะคะ แต่เราคิดว่าจริงๆอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเอ่อมีเอ่อจำนวนมากขึ้นมากขึ้นในหลายๆวงการ แล้วทำไมเราจะไม่เปิดโอกาสให้กับอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสมารีวิวหรือว่าจะเข้ามาสัมผัสในวงการของญี่ปุ่นนะคะ เราเลยมีความรู้สึกว่าทุกคนชื่นชอบญี่ปุ่นในด้านที่แตกต่างกัน จะจะเป็นด้านใดก็ได้ เราจะเปิดโอกาสให้อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสเข้ามาแล้วก็มีบทบาทในวงการญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ เราก็มีการคัดออกมาในแต่ละ category ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าบุคคลที่อาจจะช่วยเหลือทางสังคมอ่าเกี่ยวกับทางด้านแฟชั่น การท่องเที่ยวอาหาร หรือศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละในแต่ละแขนงนะคะ แล้วก็ทางงาน Japan Expo เองกับทาง Tellscore เองเราก็พยายามที่จะมาเลือกในปีแรกอ่าสำหรับบุคคลที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่จะรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ
อย่างการมอบรางวัลอะครับจะมีในวัน
ในการมอบรางวัลในครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นะคะ ที่ อ่า ห้า กุมภาพันธ์เอ่อในช่วงบ่ายนะคะก็จะมอบโดยเอ่อสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นนะคะเอ่อเอ่อทางต้องบอกว่าทางสถานทูตญี่ปุ่นดีกว่า จะเป็นหนึ่งในผู้คัดเลือกด้วย แล้วก็จะมาเป็นเอ่อผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ให้กับทางอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ
สุดท้ายครับฝากเชิญชวนงาน
ให้พี่ปูคุยดีกว่าว่าในแง่ของเอ่ออินฟลูเอนเซอร์นะคะหรือหลาย
อ่า
ๆ ท่านที่กำลังดูอยู่ เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์และควรจะก้าวต่อไปอะไรที่จะมีโอกาสรับรางวัลในครั้งหน้าค่ะ
โอเคค่ะ ก็ถือว่างาน Japan Expo เนี่ยเปิดโอกาสแล้วบริษัท จี ยู เปิดโอกาสแล้วถูกไหมคะ ไม่ได้มีแค่ลักษณะของแบบเอ่อเรียกว่า Entertainment Cosplay Gaming อย่างเดียวนะคะ แต่ว่า Creator Influencer เนี่ยไปได้ไกลในหลากหลายแขนงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบไลฟ์สไตล์นะคะ เรื่องของแบบเอ่อเรียกว่าทักษะเฉพาะทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคนรุ่นใหม่นะคะ เปิดโอกาสไม่ว่าเราจะแบบสะสมของหรือทำอะไรเนี่ย ลองมาคุยกับ Japan Expo ดูนะคะ พื้นที่นี้เปิดกว้างค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกหน่อยรู้สึกยังไงคะรับรางวัล
ก็รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ เป็นครั้งแรกที่เคยได้รับรางวัลตั้งแต่เป็น Influencer มาเลยนะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่รู้สึกว่ามันเข้ากับเราตรงที่เป็น
ค่ะ
Japan Expo พอดีด้วยอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอบคุณมาก
เอ่อ ปกติชื่นชอบญี่ปุ่นยังไงคะ
ใช่โอ้ทั้งอนิเมะหรือทั้งเกมอะไรต่างๆ
โอ้
ก็แทบจะครบเลยอะไรอย่างงี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยม
ก็ดีใจมากค่ะจริงๆก็คือเราเป็นคนที่ชอบญี่ปุ่นมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้พอได้รางวัลในงานที่เป็น Japan Expo ด้วยก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้
อืม ค่ะ
ยอด
เอค่ะขอท่าเจแปนหน่อยเสิร์ช
ค่ะ